น้องน้ำฝน คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าเราค่อยพ้อกันเนาะ ซ้ำนี้ละพี่น้อง ท้องได้ประมาณห้าหกเดือนละพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าเราค่อยพ้อกันเนาะ ซ้ำนี้ละพี่น้อง ถ้าบ่ก่อก็ยุงหลายพี่น้อง สวัสดีทักทายเพื่อนๆ ฝน ท้องได้ประมาณห้าหกเดือนละพี่น้อง ห้าหกเดือนละพี่น้องเอ้ย ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง เลี้ยงเขาก็ต้องดูแลพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่ละจ้า มื้อนี้พามาคอกงัวเด้อพี่น้องเด้อ น้องน้ำฝน ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง หม่องก่อไฟให้งัวพี่น้อง ตกเย็นมาเราก็ต้องก่อไฟให้งัว เลี้ยงเราก็ต้องดูแลพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่ละจ้า หลาย ใครสนใจก็มาเด้อพี่น้องเด้อ ขี้ฝุ่น หลาย ใครสนใจก็มาเด้อพี่น้องเด้อ ขี้ฝุ่น เด้ นมพวมมีเต้าพี่น้อง คอก อันนี้ขี้ฝุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ขี้ฝุ่น มาเร็ว มานี่เร็ว หาแม่เร็ว มา เลี้ยงเขาก็ต้องดูแลพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่ละจ้า ท้องได้ประมาณห้าหกเดือนละพี่น้อง ห้าหกเดือนละพี่น้องเอ้ย หลาย ใครสนใจก็มาเด้อพี่น้องเด้อ ขี้ฝุ่น ห้าหกเดือนละพี่น้องเอ้ย น้องน้ำฝน ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง เด้อ สัตว์เลี้ยงนี่ก็จะเป็นของซื้อของขายคือกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีผู้สนใจเฮาก็จำหน่ายออกไป เหลือแม่ขาวกับน้องน้อยอีกตัวหนึ่งพี่น้อง จำหน่ายออกไปละเด้อพี่น้อง ท้องได้ประมาณห้าหกเดือนละพี่น้อง ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง เหลือแม่ขาวกับน้องน้อยอีกตัวหนึ่งพี่น้อง จำหน่ายออกไปละเด้อพี่น้อง ห้าหกเดือนละพี่น้องเอ้ย สวัสดีทักทายเพื่อนๆ ฝน ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ท้องได้ประมาณห้าหกเดือนละพี่น้อง ท้องได้ประมาณห้าหกเดือนละพี่น้อง เบิ่งความน่ารักของสัตว์เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าเราค่อยพ้อกันเนาะ ซ้ำนี้ละพี่น้อง นมพวมมีเต้าพี่น้อง คอก อันนี้ขี้ฝุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ขี้ฝุ่น ท้องได้ประมาณห้าหกเดือนละพี่น้อง ห้าหกเดือนละพี่น้องเอ้ย เด้อ สัตว์เลี้ยงนี่ก็จะเป็นของซื้อของขายคือกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีผู้สนใจเฮาก็จำหน่ายออกไป เลี้ยงเฮาก็ต้องดูแลพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่ละจ้า น้องน้ำฝน น้องน้ำฝน เด้อ สัตว์เลี้ยงนี่ก็จะเป็นของซื้อของขายคือกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีผู้สนใจเฮาก็จำหน่ายออกไป เลี้ยงเฮาก็ต้องดูแลพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่ละจ้า ถ้าบ่ก่อก็ยุงหลายพี่น้อง นมพวมมีเต้าพี่น้อง คอก อันนี้ขี้ฝุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ขี้ฝุ่น ถ้าบ่ก่อก็ยุงหลายพี่น้อง มื้อนี้พามาคอกงัวเด้อพี่น้องเด้อ น้องน้ำฝน ถ้าบ่ก่อก็ยุงหลายพี่น้อง มื้อนี้พามาคอกงัวเด้อพี่น้องเด้อ น้องน้ำฝน เลี้ยงเราก็ต้องดูแลพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ล่ะ